สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับผมก่อนรับชมฝากกดติดตามกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ Steel Super Game นะครับผมวันนี้นะครับจะพาทุกคนมาเล่นเกมอะไรวะ เกม Block City Wars นะครับเดี๋ยวเข้าไปเล่นเกมกันเลยนะกดไปที่ To Battle นะครับ วันนี้เดี๋ยวไปที่โหมด Basic Basic กันก่อนเลยนะครับที่โหมด Team Battle นะครับ เสร็จแล้วก็กด Play นะครับ Block City นะครับ เกมนี้ก็เล่นไม่ยากนะครับผมถือปืนแล้วก็ไล่ยิงกันเลยนะครับก็จะแบ่งเป็น2ทีมนะครับผมก็จะมีทีมสีฟ้า แล้วก็ทีมสีแดงนั่นเองนะครับผมเมื่อเข้าไปในเกมนะครับก็จะมีแบบนี้นะครับเฮ้ย อันนี้มันเป็นการเล่นแบบตัวตัวนะครับในเกมผมจะ <coughs> ก็เลยนิดหน่อย ในเกมนะครับผมใช้ชื่อว่า Daddy Steel นะครับ ตอนนี้เรากำลังรอเพื่อนเข้ามาอยู่นะครับผม แต่ถ้าเรา สองคนยังน้อยไปนะครับตอนนี้กำลังสร้างเกมอยู่นะเดี๋ยว รอคนเข้ามานะครับ แล้วเราก็จะกด to battle นะครับผม เพื่อทำการต่อสู้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวกด to battle เลยดีกว่าครับ รอเข้าเกมกันเลยนะครับผม นี่ครับตัวมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับผม ปืนก็อยู่ทางซ้ายนะครับเอ้ย ปืนอยู่ทางขวานะครับเนี่ยเลือกได้นะเราจะเป็นใช้หมัดนะครับต่อยหัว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 ก็ได้นะครับ หรือเราใช้ปืนก็ได้นะครับมีปืนหลากหลายเลยนะ นี่ปืนลูกซองครับปืนกลป๊อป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 นี่นะครับ กระสุนเขาก็ต้องมีให้เก็บนะต้องค่อยๆเก็บนะครับถ้ากระสุนหมดนะ มีลูกระเบิดด้วยนะเดี๋ยวโยนให้ดูโยนอ้าวชิบหายระเบิดหมดนะครับผม โอเคเดี๋ยว เราไปทำภารกิจกันก่อนเลยนะครับ สังเกตที่แมปข้างบนนะครับ ทางซ้ายนะ จะบอกเป็นแผนที่นะครับนี่เห็นสีแดงๆนั่นคือศัตรูนะครับผม เราก็อุ้ย โอ้ตกใจ ถ้าหัวชื่อขึ้นสีน้ำเงินนั่นคือเพื่อนของเรานะครับผม คะแนนอยู่ข้างบนนะครับตอนนี้เรานำไปแล้ว10-3นะครับ ใครที่ยังเล่นไม่คล่องครับแนะนำให้เดินตามเพื่อนไปนะครับ เดี๋ยวนะครับผม จิ้มที่จอก็ กระสุนก็ยิงนะครับตอนนี้ นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวซูมกันครับ โอ้ยชิบหาย ภารกิจนี้ต้องไปยึดธงนะครับผมเห็นไหมเห็นธงสีแดงไหมเดี๋ยวเราต้องไปยึดธงของเขานะเพื่อให้เป็นสีฟ้าของเรานะครับ ซูมหน่อยครับ ขอซูมก่อนนะ กระโดดโดดยิงโดดยิงครับ กระโดดยิงชิบหายแล้วครับผมเพื่อนไปไหนหมดไม่รู้ครับมีแต่สีแดงครับอยู่ในฐานนะตอนนี้ นี่ไงนี่ไง โหแม่งปอนมาเลยอะแม่งออกมาแล้วอะ กระสุนหมดครับผมเติมกระสุนก่อน อุ้ยโหมีมาจากข้างหลังตายเลยครับผม เริ่มใหม่ได้นะครับ ตายแล้วกระสุนเรา กระสุนหมดเมื่อกี้ยิงไม่ทันเลย เดี๋ยว เดี๋ยว เดินตามเพื่อนไปก่อนนะตอนนี้ โอเคตอนนี้ เราจะลดซาวนิดนึงนะครับผมเพื่อให้ได้ยินเสียงการพูดของเรานะครับ โอเค โอเคครับ อันนี้เป็นการตั้งค่านะครับผม โอเค เดี๋ยวกลับไปที่ เกมอีกครั้งนะครับ อันนี้ยังมั่วอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเรากำลังเดินตามเพื่อนไปนะครับ คาดว่าเพื่อนน่าจะยึดนั่นไงเพื่อนยึดธงได้แล้วครับ เรียบร้อยครับผม ยึดฐานของสีแดงเป็นของเราได้แล้ว นี่ไงนี่ไง <laughs> ตอนนี้ก็กลายเป็นสีฟ้าแล้วนะครับเย่เอ้ยมาแล้วมาข้างหลังแล้ว โห มันจะมายึดฐานมันคืนครับผมตอนนี้ เฮ้ยชนะครับผมเย้ อ่ะเนี่ยครับเล่นง่ายๆเลยนะครับเกมนี้นะครับ Block City Wars นะครับผม ถ้าใครชอบเกมนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ